สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พามาดูแซนดี้นะคะ หลังทำหมันค่ะ อันนี้เพิ่งกลับ มาจากทำหมันนะคะ ก็เลยแยกเอามาอยู่ต่างหากค่ะ ไม่ได้นอนกับ พี่พาสุขนะคะ ดูยังสลึมสลืออยู่เลยค่ะ ยังเมายาสลบอยู่ กินก็อ้วกก็เลยจะงดให้ก่อนนะคะ พรุ่งนี้ถึงจะให้กินข้าวกินน้ำ
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ซื้อมาแต่เมื่อไง
เอามา มานี่มามานี่
บาปจริง หมอบอกว่าไม่มีตัดมงตัดไหมแค่แต้มยาเฉยๆเพราะมันกรีดนิดเดียวหมอบอก
<laughs> รีบเลยแบบหนูหิวค่ะหนูหิวค่ะหนูหิวค่ะ
ดูให้ไปล้างมือให้ลูกกินน้ำลูก
ดิ
กินหน่อยนึงลูก
ดิดิ ดิดิโอ้ยหิวหิวค่ะทุกคนงดข้าวงดงานกี่ชั่วโมงอะ10 กว่าชั่วโมงดูดูดู ยังไม่ฟื้นตัวดีนะทุกคนดู ดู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  โอ้ยเดี๋ยวหนูก็หายแล้วลูก แลบลิ้นละ แลบลิ้นละ ฤทธิ์ยาสลบยังไม่หายดีเหรอลูก
ยังลุกเดินไม่ไหวเลยค่ะทุกคน ลุกก็ยังจะล้มอยู่ค่ะ
ไปใส่หมอนที่คล้องคอเขานะ โอ้มันไปหมดแล้วไปว่าเอ้า
อุ้ย
กันอันเอามันออกมานะแม่
เอา
อยากเข้านอนเหรอ แม่ทำให้แม่ทำให้โอ้หนูอยากเข้าตรงนี้เหรอคะโอ้แม่แม่ อยากเข้า
เข้ากรงมันกลัวหรือเปล่า
อยู่กับพี่สุ
สิ
อย่างนี้
โอ้โอ้ยทำหมันมาแล้วอยากอยู่คนเดียว ฤทธิ์ยังไม่ดีเห็นไหมมันแลบลิ้นแลบแบบอยู่ค่ะ มันยังไม่ฟื้นดี
เขาอยู่นี่ก่อนนะชีวิตที่มันเป็นท้องเหรอ
ดิดิพักอย่างนี้เนาะ เออพักอยู่นี่แหละ
พ่อหมอโทรมาบอกไปเถอะตั้งแต่ทุ่ม
ยังไม่ฟื้น
ก็ไปทุ่มครึ่ง
ไม่ฟื้นตัวดีเลย คน ดู นอนแล้วค่ะแสนดี แสนดีไปทำหมันมาค่ะทุกคน กี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย หลายชั่วโมงแล้วค่ะตั้งแต่ทุ่มครึ่งเนาะตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้ว เขาโทรให้ไปเอาทุ่มครึ่งตอนนี้มัน2 ทุ่มแล้วค่ะแสนดีแสนดีโอ้ยหลับเป็นตายค่ะทุกคนเอาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูต่อเนาะ
ตอนเช้าหลังทำหมันก็ เอาแซนดี้มาเข้ากรงกับพี่ผาสุกค่ะ ลุกวิ่งจ๋อได้แล้วค่ะทุกคน กินได้แล้ว หลังทำหมัน1 วันนะคะ ดูเริ่มดื้อได้แล้ว พี่สุขก็รักน้องค่ะ มาทำความสะอาดให้น้อง รักน้องมาก เมื่อคืนร้องทั้งคืนค่ะพาสุข คิดถึงแซนดี้เป็นห่วงแซนดี้ เพราะว่าปกติก็นอนด้วยกันทุกวันค่ะ
ต้องออกลูกไม่ต้องโอ้ยอะไรอ่ะอยากเล่นอะไรไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นฮะอ้าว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 หายดีแล้วเหรอไหนมีแผลไหมดูดิดูดิดูดิมีแผลไหมหนูมีแผลไหมไข่แดงเพิ่งเห็นชัดเจนนะเนี่ยโอ้ยหนูมีไข่หนูมีโอ้อะไรอะทิชชู่เหรออะไรอะ
ใช่ก็เขาไม่ได้โกนกำลังไง
โอ้เขาโกน
วันนี้ก็พามาดูแซนดี้หลังทำหมันได้1วันนะคะ อาการใกล้ปกติแล้วค่ะ แต่ว่ายังต้องได้ทาแผลอยู่นะคะ กินได้แล้วแซนดี้ดื้อเหมือนปกติแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ